ไหวอยู่บ่จักครับ <laughs> น่ากว่าจะเล่นเลยเขามาดี มาดี โดน ดักขาดีกว่าครับ ตายครับ ผมเกิดแล้วนะ ซบต่อไปนะครับตัวเนี้ย ต้นเกมทำผมไม่เยอะนะ ดักขาได้เลยนะ อาญาเนี่ย นี่อ่ะ มาดี กราบสวัสดีครับ อยู่ผม 14K นะครับ วันนี้จะมาเล่นทีรี่ยืนเลนนะครับ โดนเนิร์ฟมานะ อันติ มันเอาสตันออกนะครับ มันก็เก่งเหมือนเดิมนะครับ มันเอายืนยิ่งดีนะ
Yes, and then what else?
เทคนิคการยืนเลนนะครับ ชนเลนกับฮายาเตะครับ รูนกับไอเทมพลังแฝงเดี๋ยวขึ้นมาให้นะ เอาเป็นพลังแฝงเงินมานะครับ ตาเนี้ยแบบโดนเนิร์ฟไปนะ ต้องเปลี่ยนพลังแฝงใหม่นิดหน่อย
Hey, what color is that? The best
เลือดมันเยอะกันจัง
Leave your secrets behind.
เอ้า ขี่กันเองเลยนะ มั่วแล้ว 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 ตัวนี้นะเพื่อนถอยนะ
Get ready,
ล่อของครับผมเอา
Come on. Where did you leave off yesterday? You can't hide any longer.
ทำไมไม่ล้วงฮายาล่ะ เฮ้ย โห โดนเลยผมแดกกันไปครับ ตาย
Leave your secrets behind.
ตัดต่อไปก่อนนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จะตายนะ
ป้อมเลนดาร์คของเราถูกโจมตี
อลิสอยู่หลังผมตลอดเลย
How do I know you're in a bad mood?
That's a secret.
ได้แล้วครับ ทารอนกดเลนจับๆไป
รวมตัว ได้เลย
บ่ตันเลยเหรอเพื่อน อันติก็มีนะ โห แย่จัง ดาบขีดแล้วกันครับ สิ่งที่สอง ลาดได้บ่ นาคอดโดน เอาแต่มังกรเลย น่าจะได้นาคอดด้วยนะ เอะ ไอตัวเดียวนะ ยิงฟรียาวๆเลยครับผมเมื่อกี้เนี่ย โอ้ย เรียบร้อยครับ ชนะเล่นนะ บนน้ำแผลเรียนเลย ดาวขี้ได้แล้วครับ ป้อมกลางต่อเลยละกัน โดน อู้ บ่น่ารอดนะ อู้ มาขี่นะ โอเคครับ คุ้มอยู่นะ 1แลก3ไป กันล่างก่อนละกัน ไว้อยู่บ่จักครับ <laughs> น่ากว่าจะเล่นเลยเขามาดี มาดี โดน เขามาบ่เจอ สกิลพลาด เอ็นก่อนละกันครับเฮา ผมเอาตายได้นะฮายาเนี่ย เนี่ยไงมันชิ่งไปไงสกิล2ผม เดือดกันแล้ว ไอ้ไม่โดนเนี่ย เถื่อนจัด ดักขาดีกว่าครับ ตายครับผมเกิดแล้วนะ ซบต่อไปนะครับตัวเนี้ย ต้นเกมทำผมไม่เยอะนะ ดักขาได้เลยนะอาญาเนี่ย นี่อ่ะมาดี ถ้ามีฟิกเกอร์น่าจะตายมันนะเมื่อกี้เนี่ย ลาดช็อตพา เกมเร็วเลยครับปล่อยเลยปล่อยบนเลยแล้วกัน ตายโดน บ่เกิดแล้วนาคอดโดนย่ำ โดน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 ไหลไหลไหล ไหลเป็นน้ำเลยครับ จีจี้ครับผม ประมาณนี้นะครับทีรี่นะโดนเนิร์ฟเนี่ยนั่งเล่นได้ครับ เปลี่ยนเป็นพลังแฝงเงินนะครับ ถ้าแบบเกมแบบส่งแบบต้นเกมเขาดูดีนะ พลังแฝงเป็นนกกระจอกกิ่วเหมือนเดิมครับ เกิดระแบกไหนครับตัวนี้ ยัดมันล้วนๆเลย ไปแล้วครับจะให้ยืนเล่นตัวใดให้ดูก็คอมเมนต์ไปใต้คลิปนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์นะครับ เจอกันครับเจอกันคลิปหน้า